โดนแฮ็ก Airbnb ตัดเงินบัตรเครดิตไป 60,000 กว่าบาท ต้องทำยังไง อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเอง แล้วก็พวกเราก็ตอนนี้ได้แก้ไขปัญหาไปได้เยอะแล้ว ก็เลยมาสรุปเอาไว้ในเว็บไซต์ของพวกเราเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นที่อาจจะโดนแฮ็กอาจจะแอปอื่นด้วย แล้วก็สุดท้ายคือโดนตัดเงินในบัตรเครดิตไปเนี่ย แล้วจะต้องทำยังไงเมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น ก่อนอื่นขอสรุปสถานการณ์ของตัวเองคร่าวๆก่อน ก็คือการโดนแฮ็กครั้งนี้เนี่ยก็คือแฮ็กแอปพลิเคชัน Airbnb ที่ใช้จองห้องพักนั่นแหละ ที่อยู่ในมือถือของเราอะ่ะ เสร็จแล้วก็ในนั้นมีข้อมูลบัตรเครดิตของพวกเราอยู่แฮกเกอร์ก็เอาบัตรเครดิตเนี้ยไปจองห้องใน Airbnb 3 ที่รวมกันแล้ว 60,000 กว่าบาท ซึ่งมันเยอะมาก แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นคือห้องของพวกเราที่เป็นที่พักที่ต่อไปที่พวกเราอีกไม่กี่วันจะต้องเข้าไปพักเนี่ยโดน cancel ไปด้วย คือเอาเงินเราไปไม่พอยังจะยกเลิกห้องพักของเราอีก ซึ่งอันนั้นก็อีก 20,000 กว่าบาท เพราะเราพักอยู่เกือบเดือน เช่าแบบรายเดือนน่ะ คืองานนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็เสียไปรวมๆ 80,000 กว่าบาท ฉะนั้นมันต้องทำยังไงก็จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ครับ สุดท้ายสถานการณ์ก็โอเคขึ้น ซึ่งก็ต้องใช้เวลาหลายวันอยู่ ก็มาเล่าให้ฟังในนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วอยู่ดีๆก็โดนแฮ็กโดยไม่ทราบสาเหตุ คือเราก็ไม่ได้เข้าบ่อย เป็นแอปที่นานๆจะใช้จองห้องทีหนึ่ง แล้วก็วันที่รู้ก็คือไม่ได้มีการเตือนอะไร ก็แค่ว่าจะกดดูเพราะอีกไม่กี่วันแล้วที่จะต้องไป ปรากฏว่าเอ้าทำไมเข้าแอปไม่ได้ล่ะ มันขึ้นว่าให้ล็อกอินใหม่ ใส่รหัสอะไรไปปุ๊บก็เข้าไม่ได้เลย สรุปก็คือพวกเราโดนแฮ็ก Airbnb ID หาย บัตรเครดิตถูกตัดเงินไป 60,000 กว่าบาท นี่ไม่รวมห้องที่เราจองไว้แล้วด้วยนะ ก็แน่นอนเราต้องติดต่อ Airbnb Support ปัญหามันอยู่ที่การช่วยเหลือของเขาเนี่ยช่วยเราได้เร็วแค่ไหน ก็คือยอดจองเนี่ยที่บัตรของเราอ่ะมันอยู่ในนั้นไง โดนใช้ไปจองห้องอื่น 3 ยอด ก็มี 37,000 กว่าบาทอันนึง 11,000 กว่าบาทอันนึง แล้วก็ 2,000 กว่าบาทอันนึง ซึ่ง 2 ยอดแรกเนี่ยเป็นห้องเดียวกันซ้ำกัน แต่คนละวันคือ ID เดียวสามารถจองได้ไม่จำกัดเลย แม้จะเข้าพักวันเดียวกัน คนเดียวจะพักหลายที่หลายประเทศเนี่ย แบบเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงความไม่ปลอดภัยของระบบ Airbnb ทั้งเรื่องของการตัดเงินโดยไม่ต้องยืนยัน การลบบัตรไม่ได้ การลบบัญชีได้โดยไม่ต้องยืนยัน คือเราจองแต่ละทีเนี่ยเขาให้เราใส่ข้อมูลไปปุ๊บ กดปุ่มเดียวเท่านั้นเองเงินตัดไปแล้ว ปกติถ้าซื้ออย่างอื่นเราต้องยังไง ก็ต้องยืนยัน OTP อะไรไป อันนี้ไม่ต้องเลย แล้วก็ลบบัตรเครดิตก็ทำไม่ได้ อ๋อลืมลบอะดิเขาก็เลยเอาไปใช้ได้ มันลบไม่ได้ เราใช้ไปครั้งหนึ่งมันก็จะจำ แล้วก็จะลบได้จริงก็ต้องหลังเช็คเอาท์ไป 14 วัน คิดดู delay แค่ไหน แล้วเราใช้ทุกเดือน แล้วเราจะก่อนที่จะลบอันเก่าห้องใหม่ก็จองไปมันก็จำอีก ฉะนั้นเราไม่มีทางลบได้ แล้วก็คนแฮกเกอร์เนี่ยมันดันมาลบบัญชีเราได้โดยไม่ต้องยืนยันด้วย ปกติแล้วถ้าจะถึงขั้นสำคัญคือต้องลบ Account ลบบัญชีของเราเนี่ยมันต้องมีการยืนยันอะไรสักนิดนึงทางมือถือทางอีเมลใช่ไหมอันนี้คิดจะลบก็ลบได้เลย ก็แสดงถึงความหละหลวมของ Airbnb มาก ถ้าเรารู้ตัวว่าโดนแฮ็กเราต้องทำยังไงก็คือเมื่อรู้ว่าโดนแฮ็กแล้วมีการตัดบัตรเครดิตเราจะต้องโทรอายัดบัตรทันทีแต่ตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศค่าโทรทางไกลสูงมากเราก็คุยกับ call center นานด้วยเกิน500บาทแน่ๆซึ่งเขาว่าบางธนาคารสามารถแจ้งอายัดทางไลน์ได้ไม่ต้องเสียค่าโทรแต่ก็รอคิวกันนาน คือรอบหน้าเราคงจะลองแบบนี้ดูแต่สถานการณ์จริงมันกระทันหันมากอ่ะก็นึกถึงได้แต่การโทรอย่างเดียว เมื่อเราอายัดบัตรแล้วธนาคารจะส่งบัตรจริงไปยังที่อยู่ที่เราต้องการปัญหาของพวกเราคือพวกเราอยู่ต่างประเทศกันเกือบตลอดนานๆกลับไทยทีหนึ่งบัตรส่งในไทยก็หมายความว่าบัตรใหม่นี้เราจะใช้บัตรที่เป็นการ์ดแข็งเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เราได้แต่พวกตัวเลขต่างๆมาใช้ทำทางธุรกรรมออนไลน์เท่านั้น ก็คือมีความลับอย่างหนึ่งที่พวกเราไม่รู้แล้วเนี่ยใช้เวลาหลายวันกว่าจะรู้คือยอดค้างยอดคงเหลือยอดทุกอย่างที่จะเข้าเนี่ยจะเข้าไปที่บัตรใหม่หมดเราจะค้างของเดิมที่โดนแฮ็กไปแล้วเราสั่งอายัดเนี่ยเราจะยังจ่ายบัตรเครดิตไม่หมดหรือเราจะจ่ายเกินไปแล้วหรือเขาจะคืนเงินเข้าบัตรให้เราแต่ไปคืนเข้าบัตรเก่าเนี่ยทุกอย่างจะส่งต่อไปบัตรใหม่หมดเรื่องธนาคารไม่มีอะไรน่าห่วงขอแค่แจ้งอายัดไปอย่างเดียว คือแฮกเกอร์มันจะตัดเงินไปเท่าไหร่ก็ตามเรารีบแจ้งอายัดให้เร็วที่สุด เขาก็จะจัดการยกเลิกยอดพวกนั้นให้เรา แต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้เราใช้เวลายืนยันกันนานมากเพราะว่าเรากังวลว่าห้องที่เราจองไปแล้วที่โดนมันยกเลิกด้วยเนี่ยคือมันเป็นประเภทที่ไม่สามารถยกเลิกได้เขาก็จะบอกเงื่อนไขว่ายกเลิกไม่ได้คือยกเลิกได้แต่ว่าไม่ได้เงินคืนแล้วมันดันมากดยกเลิกห้องเราอีกซึ่งยกเลิกเราจะไม่ได้เงินคืนอีก แล้วทีนี้จะทำยังไงต้องเสียไปเลยหรือ อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอก Account Airbnb โดนลบ Account Airbnb โดนลบใช้งานไม่ได้ข้อมูลหายหมดล็อกอินไม่ได้ต้องสมัครใหม่แปลว่าห้องที่ได้จ่ายเงินไปซึ่งเคสของพวกเราอีก7วันจะเข้าพักแล้วก็ถูกลบไปด้วย อีกห้องหนึ่งคือห้องที่เราอยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเช็คเอาท์ก็ยังจะลบได้ด้วย จริงๆคือประมาณว่า Account ของเรามันหายไประบบก็เลยลบห้องที่เรายังพักไม่เสร็จและห้องที่เรากำลังจะไปพักใหม่โดยอัตโนมัติ ซึ่งมันก็ดูแปลกๆอยู่นะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ความเสี่ยงของพวกเราก็คือแน่นอนจ่ายเงินไปแล้วอย่างที่บอกแต่ห้องโดนยกเลิกเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถคืนเงินได้ พอโดนยกเลิกไปแล้วห้องในระบบเป็นห้องว่างอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองถ้าเราไม่รีบจองไปใหม่คนอื่นก็สามารถจองได้และสามารถเข้าพักได้ ก็คือถ้ามีคนมาชิงตัดหน้าเราไปคือจะทำยังไง ความเสี่ยงที่2คือห้องที่กำลังจะเข้าพักถูกลบไปแล้วทั้งที่เราจ่ายเงินแล้ว ติดต่อ host บอกว่าให้จองใหม่จ่ายใหม่เดี๋ยวเขาจะทำ refund คืนเงินให้ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะกล้าไหมของเดิมก็ไม่รู้คือเราอย่างที่บอกอะหลายวันกว่าเราจะรู้คำตอบว่ายอดเงินคืนซึ่งบอกว่าจะคืนเข้าบัตรเก่าแต่เป็นบัตรที่ถูกอายัดไปแล้วจะส่งต่อให้บัตรใหม่ซึ่งกว่าเราจะรู้อันนี้ก็ถามหลายช่องทางกันมากแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เราก็จะกล้าไหม เราก็บอกว่าให้เขา refund ก่อนได้ไหม แล้วเราจะใช้ไอ้เงินนั้นน่ะที่ refund มาให้เนี่ยจองใหม่ แต่ host ก็ไม่ยอม คือต่อให้เขา refund เนี่ยมันไม่หมายความว่าเงินจะมาทันทีไง แต่ถ้าเรารู้ว่าเขากด refund ปุ๊บเราก็โอเคกล้าๆใช้เงินใหม่จองไป host ไม่ยอม ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะไม่ใช่ความผิดของ host อย่างที่บอกความผิดของแฮกเกอร์และความหละหลวมของ Airbnb แต่เราก็กลัวว่าจะมีปัญหาทีหลัง ถ้าจ่ายเงินซ้ำไปก็กังวลอีกว่าจะมีคนมาจองทับในวันที่เราจองทำให้วันแหว่งไป คือเราเยอะด้วยไงตั้งเกือบเดือนน่ะ ถ้าเกิดมีคนมาจองค่อมสักวันสองวันในระหว่าง1เดือนนี้ก็เราก็จองใหม่ไม่ได้แล้ว กลัวว่า host จะไปรับคนอื่นแทน เพราะเราเห็นแล้วว่าในปฏิทินเนี่ยเป็นวันแหว่งที่ใครสามารถจองก็ได้ แล้วเราก็อยู่4สัปดาห์ ถ้ามีคนมาจองแหว่งไปวันเดียวก็อย่างที่บอกก็จองไม่ได้แล้ว อีกอย่างเสียดายที่ได้ราคาห้องที่พอรับได้ด้วยทำเลก็ดีด้วย ถ้าพลาดอันนี้ไปก็ห้องอื่นก็ทำเลสู้ไม่ได้แถมยังราคาแพง สรุปคือจองใหม่ทันทีก็ไม่กล้า ติดต่อ Airbnb Support ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ มีแต่รับเรื่องแล้วหาย นี่คือความรู้สึกของคนที่อยู่ในสถานการณ์ในเวลานั้น ครับ ก็คือที่พึ่งเราก็คือต้องติดต่อ Airbnb Support มีอยู่อย่างเดียวเพราะเราแจ้งอายัดบัตรเครดิตไปแล้ว เขาก็ถามว่าจะโทรหรือส่งข้อความ ซึ่งก็ไม่ต้องคาดหวังถ้าโทรแล้วจะได้รับการแก้ไขนะ โทรก็คือได้รับแค่รับเรื่องเท่านั้น รับฟังเราบ่นแค่นั้น ส่งข้อความดีกว่าจะได้มีหลักฐานพูดคุยด้วย ชัดเจนกว่าการโทรมา Airbnb เนี่ยตัว support ขั้นแรกจะเป็นแค่คนรับเรื่อง คัดกรองคำถาม ถ้าเขาตอบได้ก็ตอบเลย ถ้าเป็นเรื่องเทคนิคก็แค่ส่งเรื่องให้อีกทีมหนึ่ง ก็คือตอนนี้เขายังใช้มนุษย์อยู่ก็จริง แต่หัวใจอาจเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วก็ได้เมื่ออยู่ในหน้าที่ ตอนแรกที่ติดต่อเนี่ยเคสของเราก็คือโดนลบ Account ไปเลย เข้า login ไม่ได้ ก็ต้องสมัครใหม่เป็น ID no name อ่ะ แล้วก็ติดต่อ Airbnb ซึ่งใครจะเชื่อก็ต้องมีหลักฐานAirbnb Support ให้เอา Account ของเรากลับมาให้ได้ไหม หรือกู้คืนได้ไหม คือไม่รู้อะไรเลยว่าจะทำได้หรือไม่ได้ในครั้งแรกสุด หลังจากติดต่อไป 3-4 ชั่วโมง Account ของเราก็ได้กลับคืนมา แต่ไม่มีการแจ้งอะไรเลยว่าจะทำกี่ชั่วโมง แก้แล้วจะแจ้งกลับหรือคืออยู่ดีๆ ก็ทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้บอก หรือแม้กระทั่งมีการขออภัย คือเรายังไม่รู้เลยว่าห้องโดนลบไปหรือยังในตอนนั้นน่ะ ก็ถือว่าชื่นชมที่เอา Account กลับมาได้ภายในวันเดียว แต่การที่ให้เรารอโดยไม่มีการสื่อสารใดๆว่าได้รับเรื่องแล้วหรือไม่เนี่ยทำให้เราที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยร้อนใจหนักกว่าเดิม แต่ห้องที่ถูกยกเลิกไปก็ยังยกเลิกอยู่ คือเราหวังว่าได้กลับมาปุ๊บทุกอย่างจะเหมือนเดิม ก็ห้องโดนลบไปแล้วนี่ไง ทีนี้การแก้ปัญหาถัดมาคือห้องที่เราจ่ายไปแล้วเอากลับคืนมายังไง ก็จ่ายไปแล้วอะใช้ Account ที่ได้กลับคืนมาติดต่อ Airbnb Support อีกทีหนึ่ง ก็พวกนี้เป็นรูปภาพนะครับที่คุยกันกับเขา เริ่มต้นติดต่อก็ค้นหาคำว่า contact us หรือ help center อะไรก็ได้ หาง่ายอยู่ หลังจากนั้นก็จะมี AI คัดกรองคำถามของเราก่อน แล้วให้เราอธิบายปัญหาเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้เขาแปลได้แหละ AI จะให้เราอ่านแต่ละข้อเผื่อว่าจะเจอคำตอบโดยไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ ถ้ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เราสงสัยอยู่ได้ก็ถึงจะให้ติดต่อคน คือมันเป็นแนวทางของสมัยเนี้ยนะ เจอหุ่นยนต์ก่อนแล้วค่อยเจอคน แต่เราไม่สนใจหรอก ขอแค่แก้ไขปัญหาของเราได้ ก็จะมีให้เลือกว่าจะติดต่อแบบโทรหรือแบบข้อความ เราแนะนำให้ติดต่อแบบข้อความ เพราะทุกอย่างจะมีหลักฐาน ถ้าโทรจะไม่มีหลักฐานและข้อมูลอาจคลาดเคลื่อน เพราะเราจำไม่ได้หรือเขาพูดผิด หรือมีแต่น้ำ มีรูปยืนยันนะข้างบน จากนั้นก็เล่าปัญหาไปแบบกระชับที่สุด คือเราต้องตรงประเด็น ไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องเกริ่น ไม่ต้องมารยาทมาก แต่ Airbnb Support เนี่ยมักจะใช้คำพูดที่ดูมีมารยาท ดูฟุ่มเฟือย ใจความสำคัญมีนิดเดียว หรือไม่ค่อยช่วยเหลืออะไรเลย พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ แต่ต้องใช้คำแบบทางการ ไม่งั้นเวลาแปลอาจจะเข้าใจผิด ส่วนตัวพวกเราใช้ภาษาอังกฤษแม้ว่าไม่ค่อยเก่ง แต่ไม่ค่อยสนใจ grammar ให้พอมี keyword พอรู้เรื่องจะง่ายกว่าการพิมพ์ภาษาไทย ซึ่งอาจจะแปลผิดได้ ทีนี้ถ้าเป็นคำถามที่คนแรกเป็นคนคัดกรองตอบได้ เขาก็จะตอบ แต่ถ้าเป็นเรื่องทางเทคนิคหรืออื่นๆ เขาก็จะส่งไปที่ทีมที่เกี่ยวข้อง นี่รูปหลักฐาน แล้วเราก็เล่าเคสของเราไป ก็ถูกส่งต่อให้อีกคนหนึ่ง ตอนแรกๆก็เฉยๆ ไม่ได้หงุดหงิดอะไร เพราะว่าไปตามระบบ คิดว่าไม่น่าจะเกิน 24 ชั่วโมงก็รู้เรื่อง แต่จากรูปข้างบน Airbnb Support บอกว่าฉันกำลังจะออกจากออฟฟิศ เดี๋ยวจะตอบหลังจาก 2 วัน คือถ้าบอกว่าภายใน 2 วันก็ปรี๊ดแล้วนะ คือมันอาจจะตรงกับวันหยุดเขาพอดีหรืออะไรที่เราเดาเอามั่ว หลังจาก 2 วันซึ่งอาจจะเป็นวันที่ 3 4 5 ก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่ได้บอกว่า 2 วันเป๊ะนี่ สรุปว่าเราไม่มีทางจะรู้ได้ว่าจะรับการตอบกลับเมื่อไหร่ เคสของเราอาจรู้สึกเร่งปานกลางในสายตาคนอื่น แต่ให้ลองจินตนาการว่าห้องจ่ายไปแล้ว 25,000 กว่าบาท มันหายวับไปแต่เงินไม่ได้คืน และห้องของเราที่เรากำลังพักอยู่ขณะนี้ก็ถูกยกเลิกไปด้วย นั่นก็แปลว่าห้องทั้งสองห้องเนี้ยอาจมีคนจองทับได้ โอเคว่าห้องที่อยู่ปัจจุบันคงไม่น่าเป็นอะไรมาก แต่ห้องที่จ่ายไปแล้วและรอเข้าพักในสัปดาห์หน้า ถ้ามีคนอื่นจองทับจะเป็นยังไง เราขอให้ host ล็อกวันให้หน่อย เดี๋ยวจะจองใหม่แน่นอน แต่ host ก็ไม่ตอบและไม่ล็อกวันให้ เราต้องจองใหม่ไปก่อน เขาถึงจะคืนเงินให้ โอเคไม่ว่ากัน ทีนี้หันมาทาง Airbnb Support เมื่อไหร่จะตอบว่าเราควรต้องทำยังไง rebook ให้เลยได้ไหม ไม่ต้องคืนหรือเสียไปเลย หรือยังไงไม่มั่นใจอะไรเลย ก็คือคิดดูว่าถ้าเรารอห้องเดิม Airbnb ไม่ตอบสักทีฉันออกจากออฟฟิศ2วัน แล้วก็คำตอบไม่แน่นอน เรื่องเงินจะคืนเข้าอะไร ตอนนั้นยังไม่รู้ แต่ถ้าเราไปจองห้องใหม่ก็เท่ากับว่าตรงนี้เราอาจจะเสียไปเลยก็ได้ เราก็ได้แต่รอรอรอ Airbnb ตอบกลับอย่างมีมารยาท เพราะคิดว่าไม่น่าจะเกิน 24 ชั่วโมง ก็พอผ่านไป 24 ชั่วโมงก็เริ่มนอนไม่หลับแล้ว ทักไปอีกทีหนึ่งเริ่มตัดพ้อไปเรื่อยๆ ไม่มีการตอบกลับใดๆ คือ 2 วันนี้คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ในใจก็รู้แหละว่าสุดท้ายก็น่าจะจบ จินตนาการกรณีแย่สุด Airbnb ไม่ตอบ หรือตอบมาว่าขึ้นอยู่กับ host คือโยนภาระว่าจะคืนไหม ซึ่ง host ก็บอกให้เราจองใหม่ก่อนถึงจะคืนให้ เราก็พร้อมเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ขอยืดเวลาให้ Airbnb ตอบกลับสักหน่อย ครับคือเราต้องการแค่ความมั่นใจจาก Airbnb ซึ่งก็ไม่ยอมตอบ แล้ว host ก็ต้องให้จองใหม่ก่อนถึงจะให้เงินคืน ผ่านมา 2 วันเต็ม 48 ชั่วโมง แต่ไม่เคยได้รับคำตอบเลย เรื่องได้หรือไม่ได้เราก็เตรียมใจแล้ว แค่รู้สึกเสียใจเวลาที่ต้องรอเขาตอบ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ใครมาอ่านทีหลังอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึก แต่ถ้าเคยมีประสบการณ์คล้ายๆ แบบนี้จะเข้าใจว่า 2 วันเหมือน 2 เดือน และต้องรีบตัดสินใจ ไม่งั้นความเสี่ยงหลายอย่างจะตามมา เช่น ต้องหาที่พักใหม่ซึ่งไกลและแพงขึ้น หรือไม่มั่นใจว่าจะได้เงินคืนไหม เราก็บ่นทุกอย่างที่คิดได้ ในเมื่อไม่มีมารยาทมาคือบ่นกับ Airbnb นะ ซึ่งไม่ยอมตอบอ่ะ เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรอีกความคับแค้นมันคือ มันเป็นความผิดของระบบรักษาความปลอดภัย Airbnb ไม่ใช่เรา คือเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ต่อให้โดนแฮ็ก Account Airbnb ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่านี้ หรือสามารถลบบัตรได้ทันที ไม่ใช่ต้องมารอ ยังไงแฮ็กไปก็เอาไปจองเสียตังค์เยอะแยะไปไม่ได้ 2 คือเราเสียค่าธรรมเนียมการจองคิดเป็นเฉลี่ยเดือนละ 3,000 ถึง 4,000 บาท รวมอยู่ในค่าที่พัก เพราะเราเดินทางตลอดใช้ Airbnb เป็นบ้านมาต่อเนื่อง 2 ปีแล้ว 3 คือแค่การตอบคำถามยังไม่ตอบ ถ้าตอบเราจะได้ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องมารออย่างน้อย 2 วัน ถามว่านี่ธุรกิจออนไลน์ ไม่ใช่ว่าต้องมีคนคอยแก้ปัญหาตลอด 24 ชั่วโมงหรือ นี่พอรับได้แต่นี่กวนมากคือไม่ตอบอะไรเลย ก็เขาบอกว่าเขาจะออกจากออฟฟิศ2 วันทำไมต้องเป็นออฟฟิศนี่ออนไลน์คุณสามารถเช็คได้ตลอด เราก็เลยเปิด issue ใหม่เรื่อยๆ และที่กวนมากไปกว่านั้นคือถามแล้วตอบไม่ได้ ดูรูปข้างบนนะ แล้วบอกว่าดูเหมือนคุณได้เปิด issue ไว้แล้ว <laughs> ทางเราก็จะไปรวมกันที่นั่น คือถามไม่ตอบก็เปิดใหม่อะเปิดใหม่เผื่อจะมีคนใหม่มาตอบไง ระบบมันก็ดันไปรวมกับของเก่า แล้วก็ปิดช่องไม่ให้พิมพ์อีกเลย เราก็เปิดใหม่ถามใหม่เริ่มใหม่แต่ละคนก็ตอบไม่ต่างกันเรากับเป็นหุ่นยนต์ คือมีคนใหม่เผลอมาตอบบ้าง แต่พออาจจะเห็นอันอื่นที่เราพิมพ์ปุ๊บเขาก็เอาไปรวมอันอื่นอีก คือเปิดใหม่ฉันก็เอาไปรวมเปิดใหม่ฉันก็เอาไปรวมกับอันเก่า ก็คนใหม่ไม่ตอบ แต่เรื่องนี้พอเข้าใจได้ เพราะเขาอาจไม่มีความสามารถในการเข้าถึงพอที่จะจัดการได้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คับแค้นกว่าเดิมคือเหมือนให้เราคุยกับมนุษย์ที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ แบบนี้เอาหุ่นยนต์ AI มาตอบน่าจะดีกว่า น่าจะรู้และช่วยเหลือได้มากกว่า AI ไม่มีความรู้สึก แต่ว่า AI อาจจะแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่าคน <laughs> 3 วันแห่งการรอคอย พอเข้าวันที่3อ่ะเพื่อนๆอาจคิดว่าแหม3วันเอง แต่ลองนึกดูนะ ถ้าต้องรออย่างไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ ไม่มีการตอบกลับคนที่ไม่คิดอะไร ก็คือคนที่มีเงินเหลือเฟือ ก็แค่จองใหม่จ่ายใหม่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปัญหามันก็จะเป็นปัญหาที่เล็ก เราก็กำลังจะจองใหม่แหละ ไม่ได้เงินเหลือ แต่คิดว่า host น่าจะไม่โกง คือวันนี้ตัดสินใจแล้ว ไม่ได้เรื่องไม่ตอบก็จะทำใหม่ละเสี่ยงเอา แต่ก่อนจองก็คิดว่าถ้ากำลังจองไปแล้ว Airbnb ทำ rebook ให้ในระบบแบบไม่ต้อง refund ไม่ต้องจองใหม่แล้วเราดันไปจองซ้ำ เกิดอะไรขึ้นอีก <laughs> ก็คิดเรื่อยๆเพียงเพราะไม่ได้รับการตอบกลับอะไรจาก Airbnb เลยได้แค่ส่งคำบ่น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 ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ก็ส่งข้อความตัดพ้อไปเรื่อยๆจากนั้นไม่นานก็เห็นว่ามีการ refund ให้แล้วโดยไม่ได้รับการแจ้งจาก Airbnb เลยและมั่นใจว่า host ไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน คือเขายังทำให้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าพักเขายังไม่ได้เงินเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเข้าพักผ่านไปสักกี่วันเขาถึงจะได้เงินฉะนั้นคนที่ต้องทำมีอยู่คนเดียวคือ Airbnb เมื่อเราเห็นว่ามีการ refund เข้าบัตรเครดิตแล้วเราก็ไม่ง้อ Airbnb ก็ได้ แล้วก็จองใหม่ก็จบไป คืออย่าลืมนะแต่บัตรเดิมอายัดไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าจะ refund เข้าบัตรเดิมแล้วทำไงก็เราก็ถามธนาคารไปตอนนั้นก็ได้คำตอบว่าเดี๋ยวยอดจะส่งต่อไปที่บัตรใหม่ มันไม่มีการตอบจาก Airbnb เลยว่าได้ทำเรื่องคืนให้แล้วนะขออภัยนะที่ช้านู่นนั่นนี่เงียบกว่าป่าช้าอีกก็คือ Airbnb Support นี่แหละพอตกดึกก็นึกคึกขึ้นมาลองเหน็บไปทำไม Airbnb ไม่มีการแจ้งเลยว่าได้ rebook refund หรือทำอะไรให้บ้างแล้วคือจริงๆก็รู้ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ก็อย่างน้อยก็ตอบว่าเราได้ทำการคืนเงินให้แล้วขออภัย blah blah ไม่มีเลย ไม่เป็นไรเราแค่อยากจะรู้ว่าจะไม่คิดตอบกลับเลยใช่ไหม จากนั้นก็มี Airbnb ตอบกลับมาเข้าใจว่าตอบกลับเพราะเราเหน็บไป ข้อความที่ส่งมาทำให้ปรี๊ดแตกมากกว่าเดิมและเสื่อมความเป็น Airbnb Lover อย่างเราไปเกือบหมด จริงๆไม่อยาก love เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามีอยู่เจ้าเดียวผูกขาดอ่ะสองย่อหน้าแรกใช้คำฟุ่มเฟือยดูมีมารยาทฉันเป็นทูตของ Airbnb หวังว่าข้อความนี้จะไปถึงคุณด้วยดีฉันขออภัยที่ล่าช้าเนื่องจากฉันไม่ได้เข้าออฟฟิศ2วัน เดี๋ยวนะธุรกิจออนไลน์ Airbnb เนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาด้วยมีหยุดด้วยนะคือมีคุณทำงานคนเดียวหรือ บอกต่ออีกฉันอยากโทรหาคุณแต่นี่ก็ตกดึกแล้วโทรเพื่ออะไร คือแก้ตัวหรือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะโทรฉันเสียใจมากที่ account ของคุณถูกแฮ็กและการจองถูกยกเลิกฉันรู้ดีว่าทำให้คุณลำบากวงเล็บเพิ่งรู้เนาะแต่ไม่มีอะไรต้องกังวลคุณก็ rebook ไปแล้ว โอ้ยไอ้บ้านี่หลังจากที่ฉันรอไม่ไหวฉันก็ช่วยเหลือตัวเองไง ความหมายประมาณว่า refund แล้วก็ rebook แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ <laughs> แล้วที่เพิ่งมาบอกเนี่ยให้เราหาคำตอบอยู่ตั้งนานเรารู้จากการถามธนาคารแต่นี่เพิ่งมาพูดว่าเงินจะถูกคืนเข้าบัตรเครดิตที่คุณจ่ายนะแต่คุณบอกว่าคุณยกเลิกบัตรแล้วแต่ฉันอยากบอกว่าเงินจะเข้าบัตรที่คุณจ่ายเท่านั้นเนี่ยเพื่อนๆโดนแฮ็กแล้วเพื่อนๆจะบอกว่ายังไม่ยกเลิกหรอกเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะคืนเงินไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอก็ต้องรีบดิคุณจะปล่อยให้บัตรใช้ได้โดยไม่แจ้งอายัดหรือเดี๋ยวแฮกเกอร์ก็เอาไปตัดอีกไปเรื่อยๆดิ ฉันก็ต้องแจ้งอายัดบัตรอยู่แล้วจะใช้คำฟุ่มเฟือยยืดยาวทำไม ยาวเกินขี้เกียจแปลไร้สาระเพราะฉันถามธนาคารตั้งแต่วันแรกที่โดนแฮ็กแล้วให้ฉันรอเธอ3วันมาเพื่อบอกข้อมูลนี้หรือ จริงๆถ้าบอกตั้งแต่ตอบครั้งแรกสุดนะ เรื่องมันก็คงไม่ยากขนาดนี้ คำตอบของ Airbnb Support ที่ไร้ความรับผิดชอบ สรุปคือสิ่งที่ตอบมาเพราะเราเหน็บไปครั้งสุดท้าย ถ้าไม่เหน็บไปอยากรู้เหมือนกันว่าจะตอบไหม แต่ตอบสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลย ฉันรอมา3วันเพื่ออ่านสิ่งนี้ ยังมีอีกยาวแต่เป็นคำยืดเยื้อไร้ข้อมูลใหม่ แถมยังบอกว่าขอโทรมาได้ไหม นี่คือกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งคือทำให้เราใจเย็นใจอ่อนและไม่เอาเรื่องเขา แต่เทคนิคส่วนตัวบอกเลย หมายถึงว่าเวลาเขาขอโทรเนี่ยนะ I don't speak English และฉันต้องการเก็บเป็นหลักฐานด้วย ถ้าโทรคุยจะเอาหลักฐานจากที่ไหน โทรมาก็ได้แต่ฟังคำแก้ตัว ไม่มีประโยชน์อะไร สิ่งที่เราต้องการคือความรับผิดชอบ เพราะว่ามันคือความผิดของ Airbnb ความรับผิดชอบเช่นการชดใช้ค่าเสียหาย เราต้องโทรทางไกล เราต้องเสียบัตรเครดิต เราต้องเสียเวลาและเสียลม ดีนะที่พวกเรามีหลายบัตรนะ ถ้าพวกเรามีบัตรเดียวแถมยังต้องเอาไอ้บัตรแข็งนี้ไปใช้ทำอะไรเนี่ย พวกเราจบเลย เพราะว่าพวกเราอีกนานกว่าจะกลับไทย ฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องเนี่ยเพื่อนๆจะให้อภัยง่ายๆไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราเกิดมีแค่บัตรเดียวขึ้นมาเนี่ยเราเสียหายหนัก ก็คือเราต้องการให้แสดงความรับผิดชอบ ต้องการให้แสดงความรู้สึกผิด โดยที่ไม่ต้องรอให้เราเรียกร้อง แต่ที่เขาตอบมาเพราะเราทักท้วงไป และนโยบายของ Airbnb ดูเหมือนการเอาตัวรอดและผลักภาระให้ host และ guest ทั้งหมดนี้ไม่ได้พูดถึงตัวคนหรือเจ้าหน้าที่ แต่พูดถึงนโยบายที่ Airbnb ได้อบรมไว้ได้ตั้งไว้แบบนี้เอง หลังจากที่ไม่อยากคุยยืดเยื้อเราก็ตัดบทเลย เพราะว่ามันมีแต่คำแก้ตัวที่ไร้ประโยชน์ เราก็บอกให้ Airbnb แค่ชดเชยค่าเสียหายเป็นคูปองหรือเครดิตให้เราได้ใช้ในการพักครั้งหน้า ในวันถัดมา Airbnb ได้ส่งข้อความพร้อมโค้ดคูปองใช้จองห้องอายุ 1 ปี หมายถึงว่ามันจะหมดอายุภายใน 1 ปีอ่ะ ก็คือมูลค่าประมาณ 1,000 กว่าบาท และจบลงด้วยการที่เราต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือตัวเอง และเรียกร้องเอง ถ้าไม่เรียกร้องคงไม่ได้ คือเขาไม่ได้ส่งให้เองเราเป็นคน request ไปไงครับ ก็จบเรื่องราว แต่ต่อไปก็คือถือว่าเป็นบทเรียนส่งต่อ ก็คือหลังจากติดต่อ Airbnb Support ก็ต้องทำใจร่มๆ ไม่คาดหวัง สุดท้ายก็จะรับการแก้ไข แต่มันอาจจะช้า เรื่องเงิน refund จาก Airbnb ที่ถูกยกเลิกห้องที่จ่ายไปแล้ว ที่บอกว่าจะคืนเข้าบัตร ไม่น่าต้องห่วงกังวลอะไรมาก เพราะแม้ว่าจะเป็นบัตรใหม่ ซึ่งจะเป็นเลขบัตรใหม่ด้วยนะ แต่ธนาคารผู้ออกบัตรจะลิงก์ข้อมูลให้เอง คือเป็นข้อมูลที่กว่าจะรู้ ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน และถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรก เรื่องลิงก์เข้าบัตรใหม่ให้โดยตรงเลยเนี่ยก็คงง่ายขึ้น เรื่องที่โดนแฮ็กบัตรไปจองห้องอื่น แจ้งธนาคารแล้วก็ไม่น่ากังวลอะไรมากเช่นกัน เดี๋ยวเขายกเลิกให้วงเล็บถ้าเรารีบแจ้ง สิ่งที่ยากคือการตัดสินใจว่าเราจะจองห้องใหม่ไปก่อนหรือไม่ หรือจะรอ Airbnb ตอบกลับ การเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ และมีการใช้จ่ายออนไลน์ให้เตรียมไว้เลยว่าบัตรมีโอกาสสูงที่จะโดนแฮ็กให้เราเตรียมบัตรไว้หลายๆใบ เก็บแยกไว้หลายๆที่ เมื่อรู้ตัวโดนแฮ็กก็แจ้งอายัด เงินที่ถูกตัดไปก็จะคืนแน่นอน แต่เราต้องรู้ตัวและรีบแจ้ง คือคนคิดแต่กลัวว่าจะโดนขโมยเวลาอยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่มันมีอันนี้ด้วยนะ <laughs> โดนครั้งแรกอาจกังวลมากๆ แต่หลายๆครั้งเราก็จะรู้วิธีทำใจ วิธีจัดการเอง เที่ยวให้สนุก อย่าให้ความกลัวมารั้งการทำตามความฝัน คือพวกเราเชี่ยวชาญแล้วไง เชี่ยวชาญในการโดนแฮ็ก ไม่ใช่เชี่ยวชาญในการแฮ็กคนอื่นนะ <laughs> ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ลบบัตรเครดิตออก ใช้เสร็จก็ลบไปเลยสิ มันลบทันทีไม่ได้ ลบได้แต่ลบทันทีไม่ได้ นโยบาย Airbnb จะลบบัตรก็ต่อเมื่อเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วมากกว่า 14 วัน ซึ่งพวกเราใช้ Airbnb อยู่ตลอดทุกเดือน ฉะนั้นไม่มีทางลบบัตรได้แน่นอน ก็คือพอเปลี่ยนเดือนเราก็ต้องจองที่ใหม่อีกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเกิน 14 วันหลังเช็คเอาท์แล้วถึงจะลบได้เนี่ยเราก็ไม่มีทางได้ วิธีแก้ที่พอคิดได้คือหลังจากใช้เสร็จให้กดปิดบัตรทันที ซึ่งวงเล็บมีเฉพาะธนาคารสีม่วงเท่านั้นที่ปิดบัตรได้เอง คือเจ้านี้เขาดีนะ ปิดบัตรได้ทุกบัตรเลย จะเป็นบัตร ATM ธรรมดา บัตรเครดิต บัตร Travel Card ปิดได้หมด มันมีเมนูให้เลือกเลย แต่ธนาคารอื่นไม่รู้ แต่สีเขียวนี่ไม่มีแน่ สีน้ำเงินก็ไม่มี ดูแล้ว คือหมายถึงว่าถ้าเรากดปิดบัตรไว้ตลอดเวลาเนี่ย จะแฮ็กก็แฮ็กไป ใช้ไม่ได้อยู่ดี เพราะเราปิดอยู่ ก็คือพอเราจะใช้แล้วก็กดเปิดในแอป เสร็จแล้วก็ใช้ ใช้เสร็จปิดทันที ฉะนั้นแฮ็กก็ใช้ไม่ได้ ก็คือต่อไปเราก็คงจะเน้นแบบนี้แทนเพื่อลดความเสี่ยง ก็คือมันต้องเจอแน่นอน เพราะว่ารอบนี้รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้ ทุกครั้งที่เจอออฟก็จะพยายามคิดหาแนวทางป้องกัน แต่ก็ยังเจออีกอยู่ดี แต่ทุกครั้งที่เจอก็จะความเสี่ยงลดลง แล้วเราก็รู้วิธีแก้แล้ว ก็โอเคไม่ได้ตื่นตกใจเหมือนครั้งแรกๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ